ก็ขอฝากญาติโยมผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐาน จากสามวงจรครบ งามสี่ที่ดีสี่แบบกตัญญูสี่อย่างก็ครบ ถ้าทำได้ติดต่อกันไปนะงาม ด้วยเครื่องแต่งกายเรียบร้อย งามด้วยอวัยวะหน้าตาดี ยิ้มแย้มแจ่มใส งามด้วยมารยาทจะยืนเดินนั่งนอนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคู่เหยียดขามีสติสัมปชัญญะเอาไว้งามตรงนี้สำคัญมากงามด้วยมารยาท งามด้วยน้ำใจ น้ำใจงามนี่คือสติสัมปชัญญะนี่คือกรรมฐานงามด้วยน้ำใจดีสี่แบบดีที่ชาติสกุลของโยม สองดีที่ ทรัพย์สมบัติ สามดีที่วิชาความรู้ความสามารถ สี่ ดีที่มีศีลธรรม ประจำใจตลอดเลยการกตัญญูสี่อย่าง กตัญญูต่อบุคคลหรือพระคุณของบิดามารดา ผู้มีอุปการะคุณครูบาอาจารย์เป็นต้นจะไม่ลืมพระคุณอันนี้ กตัญญู ต่อสถานที่จะไม่ลืมพระคุณของสถานที่ให้แหล่งให้เกิดสภาพความดีเรียนหนังสือ หรือแหล่งให้เกิดสภาพ ความดีมีปัญญาจะไม่ลืมพระคุณอันนั้นแต่กตัญญูต่อความดีจะรู้พระคุณของความดีที่ทำให้เราเป็นคนดีจะไม่ลืมเขาเลยสี่กตัญญูต่อตัวเองรู้พระคุณของร่างกายรักษาสุขภาพอนามัยไว้